ให้มันเพิ่นอยู่โตมันนะ
อันนี้มันคือเลข6เนาะ
อืม
อันนี้มันคือเลข5ตัวใหญ่ๆนี่
อืม
โอ้คือเท่านี้
ดวงไผ่ดวงมันตัว
อืมอืมอืม
ดวงโชคตาไผ่ตามัน
อืม
เจ็ดเลยอีพ่อเจ็ดเลย
นั่นเจ็ด
เอาไปเลย
มันตอน
ตั้ง
ไปช่วงหัว
ไปมีเจ็ดแต่ว่าเจ้าหาใส่ได้บัด
สองขันน้ำมนต์
เออแสดงว่า
เจ็ดกับหนึ่งกับตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ตัวไทยใส่ไข่ใส่ไข่ใส่มันแบบนี้
อันนี้ก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วตัวนี้
เออ10
ตัวนี้เฮา
1070
ตัวนี้เฮาก็ ตีเป็นหยังเหรอที่ ตีเป็น3บ่ ตัวนี้
เอ้ย
แล้วก็ตีเป็น6ตีเป็น5
จ้ะ
เออ
เลขขันน้ำมนต์
ก็เบิ่ง
186อภิเศษ679 457นะคะ ปกติมาที่886 664นะคะ VIP มาที่116 994นะคะอ่ะ ฮานอยนะคะอันนี้เป็นฮานอยเด้อ แล้วเดี๋ยวเลยจะขีดเอาตัวตัดแล้วเถอะ ค่ะท่านผู้ชมขาเนาะอ่ะ มา ช่วยกันจับเลยจ้านะคะช่วยกันดูนะคะ ไปไหนไม่ได้เลย อ่ะ64นะเด่นๆที่เราเห็นเยอะๆแล้วก็68นะคะ อ่ะใครไม่ชอบ2ชุดที่แอดจับให้ก็ ลองไปดู นะคะแอดให้2ชุดนะคะ468 164 764 864เอายัง864วันนี้เราเน้นไปที่3ตัวเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ท่านผู้ชมค่ะชอบก็ตามนะคะใครทุนน้อยก็2ชุดนี้เลยนะจ๊ะ เด่นที่6นะคะให้วันนี้เนาะ ให้6และ4นะจ๊ะนะจ๊ะ รูดวิ่งนะจ๊ะ6และ4นะจ๊ะ ตัวเดียวเลยนะ เน้นๆเลย6จ้า อ่ะ ฮานอยวันนี้นะคะใครชอบก็ตามนะจ๊ะ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตาม สูตรหวยฮานอยนะคะตอนนี้แอดเรก็ ทดลองลง หวยลาวรวมนะคะท่านผู้ชมค่ะก็มีทุกวันเนาะเราเฉพาะกิจ VIP Star นะคะ อันนี้ฮานอยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ